รายงานการฝึกประสบการณ์วิชาชีพผู้บริหารการศึกษา นางสาวจริยา เมี่ยงหอม รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สี่สองหกศูนย์สองหนึ่งศูนย์สามห้า รุ่นที่ ยี่สิบเก้า หมู่ที่ สอง หลักสูตรครุศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ประวัติการศึกษา ชื่อ นางสาวจริยา เมี่ยงหอม ตำแหน่ง ครู สถานที่ทำงาน ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ การศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย สถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ บริหารงานโดย นายกฤษ ละมูลมอญ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ สภาพบริบทของหน่วยงาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ตั้ง ถนนนิวาส ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ วิสัยทัศน์ สพม.บุรีรัมย์ พื้นที่ปลอดภัย ได้คุณภาพตามมาตรฐาน บนพื้นฐาน ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ด้านหลัง จำนวนสถานศึกษาในสังกัด หกสิบหก แห่ง จำนวนบุคลากรในสังกัด สามพันห้าร้อยสิบหก คน จำนวนนักเรียนในสังกัด จำนวน หกหมื่นสองพันสามร้อยสิบห้า คน ผู้บริหารพี่เลี้ยง นายสุดใจ อ่อนลือชา ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ พี่เลี้ยง นายทัศวิน โขรัม ตำแหน่งศึกษานิเทศก์ชำนาญการพิเศษ โครงสร้างการบริหารจัดการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ แบ่งออกเป็น เก้า กลุ่มคือ หนึ่ง กลุ่มกฎหมายและคดี สอง กลุ่มอำนวยการ สาม กลุ่มนโยบายและแผน สี่ กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกล เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร ห้า กลุ่มบริหารงานด้านการเงินและทรัพย์สิน หก กลุ่มบริหารงานบุคคล เจ็ด กลุ่มพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เก้า กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา และอีกหนึ่งหน่วยคือ หน่วยตรวจสอบภายใน นโยบายที่เป็นจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ ไม่มีเด็กคนใดถูกทอดทิ้งไว้ข้างหลัง No Child Left Behind แนวทางการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาบุรีรัมย์ คือ หนึ่ง การมอบงานและการให้การบ้านนักเรียน สอง การสอนซ่อมเสริม สาม การบริหารจัดการชั้นเรียน สี่ การพัฒนาหลักสูตรทางเลือกของสถานศึกษา สถานที่ฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารสถานศึกษา โรงเรียนวัดบ้านสวายสอ อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ บริหารงานโดย นายชาติชาย วงศ์คำ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านสวายสอ สภาพบริบทของหน่วยงาน โรงเรียนวัดบ้านสวายสอ สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ที่ตั้ง บ้านสวายสอ ตำบลบัวทอง อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ จำนวนบุคลากร สิบหก คน จำนวนนักเรียน สองร้อยสามสิบเก้า คน ระดับชั้นที่เปิดสอน ระดับประถมศึกษา ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้บริหารพี่เลี้ยง นายชาติชาย วงศ์คำ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวัดบ้านสวายสอ พี่เลี้ยง นางมัณฑนา ปรากฏหาญ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียนวัดบ้านสวายสอ แบ่งเป็น สี่ ฝ่ายคือ หนึ่ง ฝ่ายบริหารงานวิชาการ สอง ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ สาม ฝ่ายบริหารงานบุคคล และ สี่ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป ผลที่ได้จากการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หนึ่ง การมุ่งผลสัมฤทธิ์ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับความมุ่งมั่นในการทำงาน มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ และมีการพัฒนาคุณภาพงานอย่างต่อเนื่อง สอง การบริการที่ดี ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับการบริการที่ดี โดยศึกษาความต้องการของผู้รับบริการ และนำข้อมูลมาปรับปรุงพัฒนาระบบการให้บริการต่อไป สาม การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง การศึกษาหาความรู้ ติดตามองค์ความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆ ทั้งในด้านวิชาการและในด้านวิชาชีพ เพื่อนำมาพัฒนาตนเองและพัฒนางาน สี่ การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับการปรับตัวเข้ากับบุคคลอื่น หรือแสดงบทบาทผู้นำ ผู้ตามได้อย่างเหมาะสม ให้ความร่วมมือ ช่วยเหลือ สนับสนุน เสริมแรง และให้กำลังใจแก่เพื่อนร่วมงาน ห้า การวิเคราะห์และสังเคราะห์ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้วิธีการคิดวิเคราะห์และสังเคราะห์ ในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ แยกแยะประเด็นในส่วนย่อย หลักการหรือกฎเกณฑ์ที่กำหนด สามารถรวบรวมวิธีต่างๆ จัดทำเป็นระบบเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนางานต่อไป หก การสื่อสารและการจูงใจ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับการพูดและการเขียนสื่อสารโต้ตอบในโอกาสและสถานการณ์ต่างๆ เจ็ด การพัฒนาศักยภาพบุคลากร ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับการให้คำปรึกษาแนะนำ การช่วยเหลือแก้ปัญหาให้กับเพื่อนร่วมงาน มีส่วนร่วมในการพัฒนาบุคลากร และปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แปด การมีวิสัยทัศน์ ข้าพเจ้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับการกำหนดวิสัยทัศน์ ทิศทาง หรือแนวทางการพัฒนาองค์กรเพื่อเป็นรูปธรรม ให้เป็นที่ยอมรับของบุคคลในองค์กร และเพื่อเป็นวิธีการใหม่ใหม่ในการพัฒนาองค์กรต่อไป